สวัสดีอาจารย์และคณะกรรมการทุกท่าน ผมนายวีรวัฒน์ หมื่นภักดี จะมานำเสนอการค้นคว้าอิสระในหัวข้อเรื่อง ปัจจัยที่มีผลต่อการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารจัดการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ที่มาและความสำคัญของปัญหา พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้กำหนดขอบเขตของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เป็นแนวทางในการปฏิบัติภารกิจของทุกส่วนราชการ ว่าต้องมีความมุ่งหมาย ให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชนเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ มีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ ไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็น มีการปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการให้ทันต่อเหตุการณ์ ประชาชนได้รับความสะดวกและได้รับการตอบสนองความต้องการ มีการประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ หลักธรรมาภิบาล หรือ Good Governance ซึ่งกำหนดให้ทุกภาคส่วนราชการมีหน้าที่ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย เพื่อประโยชน์ส่วนรวม และการให้บริการแก่ประชาชนตามหลักธรรมาภิบาลของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ในการปฏิบัติหน้าที่และการปฏิบัติงานอื่นที่เกี่ยวข้องกับประชาชน โดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เนื่องจากสภาพปัญหาและข้อจำกัดในการบริหารงานปัจจุบัน แนวคิดเรื่องธรรมาภิบาลมีบทบาทสำคัญกับประเทศ ทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ผ่านมารัฐบาลพยายามปรับตัวเข้าสู่ระบบธรรมาภิบาลอย่างเห็นได้ชัด เช่นการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา เพื่อกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น มีการปรับลดขนาดของหน่วยราชการ ปรับปรุงให้การบริการสร้างความประทับใจให้กับผู้มาใช้บริการตอบสนองความต้องการของประชาชน ข้อจำกัดในการบริหารงาน โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนในท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการกำกับดูแล สนับสนุนการบริหารงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถตอบสนอง ความต้องการของประชาชนและเกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างแท้จริง จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาลทั้งหกด้าน ได้แก่ หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิด หลักความคุ้มค่า การศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการนำหลักธรรมาภิบาล มาใช้ในการบริหารจัดการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีครั้งนี้ สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางปฏิบัติ ซึ่งข้อมูลที่ได้สามารถนำไปปรับปรุงการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาต่างๆในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำมาซึ่งประโยชน์ของประชาชนต่อไป วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง เพื่อศึกษาระดับการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารจัดการขององค์กรการบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี สอง เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารจัดการขององค์กรการบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ขอบเขตการวิจัย ประกอบด้วย ขอบเขตด้านประชากร ขอบเขตด้านเนื้อหา และขอบเขตด้านพื้นที่เวลา ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้คือเจ้าหน้าที่และบุคลากร ผู้ปฏิบัติงาน ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ด้านเนื้อหา เรามุ่งศึกษาถึงตัวแปรอิสระ คือปัจจัยภายในองค์การ ได้แก่ กลยุทธ์ขององค์การ โครงสร้างขององค์การ ระบบในการดำเนินงานขององค์การ รูปแบบขององค์การ บุคลากรในองค์การ ทักษะความสามารถ และค่านิยมร่วม และตัวแปรตามคือ หลักธรรมาภิบาล ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประกอบด้วย หก ด้าน ได้แก่ หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความ คุ้มค่า ในส่วนของขอบเขตด้านเวลา ในการศึกษาครั้งนี้ ทำการศึกษาในช่วงเดือน กรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ ใช้เวลาเวลาการศึกษาประมาณ สอง เดือน ประโยชน์ ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เพื่อทราบถึงระดับการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ใน การบริหารจัดการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี สอง เพื่อทราบ ถึงอิทธิพลของปัจจัยภายในองค์การที่มีผลต่อการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารจัดการ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี สาม เพื่อนำผลการวิจัย ไปใช้เป็นแนวทางใน ประกอบการปฏิบัติราชการของเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลและมีธรรมาภิบาล กรอบแนวคิด การวิจัยประกอบด้วย ตัวแปรอิสระ ได้แก่ปัจจัยการบริหารจัดการตามแนวคิด ของแมคคินซี และตัวแปรตาม ได้แก่หลักธรรมาภิบาล ตามระเบียบสำนัก นายกรัฐมนตรีว่าด้วยการบริหารกิจการ บ้านเมืองและสังคมที่ดี พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประกอบ ด้วยกันหกด้าน การวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยได้ทำการศึกษาแนวคิดทฤษฎี วรรณกรรมที่เกี่ยวข้องคือ แนวคิดทฤษฎี ที่เกี่ยวกับการบริหาร องค์การ สอง แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับหลักธรรมาภิบาลตามระเบียบสำนัก นายกรัฐมนตรีว่าด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดี พอศสองห้าสี่สอง สาม ข้อมูลทั่วไปขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี สี่ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง วิธีดำเนินการศึกษา ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ก็คือเจ้าหน้าที่และบุคลากรผู้ปฏิบัติงานในองค์การบริหารส่วนจังหวัด สองร้อยสิบ คน โดยกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างจาก การคำนวณ หาขนาดกลุ่มตัวอย่างจากสูตร ยามาเน่ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย คือ แบบสอบถามซึ่งประกอบไปด้วย สาม ส่วน การเก็บรวบรวมข้อมูล ในการเก็บรวบรวมข้อมูลผู้วิจัยได้นำแบบสอบถามที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว แจกจ่ายให้กลุ่ม ตัวอย่างด้วยตนเอง โดยใช้วิธีแจกแบบสอบถาม กับกลุ่มตัวอย่างเจ้าหน้าที่และบุคลากรผู้ปฏิบัติงานในองค์กรปกครองส่วนจังหวัดปทุมธานี โดยได้ชี้แจงถึงเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องศึกษาเก็บข้อมูลในกลุ่มตัวอย่าง ให้ทราบเพื่อให้เกิดความเข้าใจและเต็มใจให้ความร่วมมือทำให้ข้อมูลที่ได้มี ความน่าเชื่อถือมากสุดโดยการเก็บแบบสอบถาม จะครอบคลุมในพื้นที่ทั้งหมด การวิเคราะห์ข้อมูล ในการวิเคราะห์ข้อมูลครั้งนี้ผู้วิจัยกำหนดสถิติที่ใช้ได้แก่สถิติเชิงพรรณนาได้แก่ค่าร้อยละและการแจกแจงความถี่เพื่ออธิบายแบบสอบถามส่วนที่หนึ่ง ที่เป็นข้อมูลปัจจัยส่วนบุคคล ใช้ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ในการอธิบายแบบสอบถามส่วนที่สองและส่วนที่สามคือการบริหารจัดการขององค์การและการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการ บริหารจัดการและใช้สถิติเชิงอนุมานเพื่อการทดสอบสมมติฐาน โดยหาความสัมพันธ์ด้วยค่าเพียวสันคอริชัน สำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอ หัวข้อ การค้นคว้าอิสระ เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ